อยู่ในแอปอยู่แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวต้องสแกนเอา
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงแบตจะหมด
นี่ก็คือเตาของเรานะฮะ
รอ
และวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนก็มีพริกเหมือนเดิม พริกกระเทียม เติมน้ำจิ้มได้แล้วก็มีมะนาว นี่น้ำจิ้มใหม่
น้ำจิ้มสุกี้เด็ก
น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้
เข้าทางผมเลยสิครับงานนี้
ไม่ให้กินฮะอันนี้ก็น้ำจิ้มปกติแจกจ่ายครับผม
นะ
ชมพูพริ้งเลย
ไหน
ไปแล้วเราไปดูอย่างอื่นกัน
ครับ
นี่ สับปะรดพริกเกลือ มีเหมือนเดิม น้ำเปล่าเก๊กฮวยนะครับน้ำพันนะครับ อัญชันมะนาว
ชามะนาวลิ้นจี่
ลิ้นจี่พีช
พีชแล้วก็ชามะนาว
ชามะนาวแล้วก็น้ำอัดลม
ส่วนน้ำอารมณ์เป็นโคคาโคล่า
มาดูอัปเดตรอบนี้สิ่งที่รู้สึกว่าจะมีมาใหม่ก็คือ
คือน่าจะเป็นไอ
คิมเมาลิ ซึ่งเป็นของที่พี่ชอบมาก
โอเค
ก็แยกจานกันไปเลยสิ่งที่มีเหมือนเดิมก็คือจะมีไก่ป๊อปนะฮะเฟรนช์ฟราย
ชีสบอล
ชีสบอลข้าวเกรียบเห็ดหอมด้วยแล้วก็
ข้าวเกี๊ยวครับเกี๊ยว
นะฮะเกี๊ยวบางเห็นแล้วก็กินกันพอประมาณ อันนี้มันบางๆกินง่าย
เนี่ยขออันนี้ขอลองอันนี้ซอยสดๆเลย
หอมหอมพี่ว่ามันหอมดี แต่ว่า ที่ไม่พอไม่เป็นไร